นมัสการพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ท่านผอ.สสลนะครับ ท่านอาจารย์นครพงษ์น้อยศิลปินทุกท่านนะครับ ก็และผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับเราเริ่มต้นด้วยการเสวนานะครับ ที่ชื่ออาจจะ สวิงสวายมันก็อาจจะไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ว่าชื่ออาจจะแบบว่า งงว่าอันตรธานเป็นงานศิลป์เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือว่าเราจะพูดถึงเรื่องพลังของเรื่องเล่าและตำนานนะครับ ในเมืองเชียงรายซึ่งมันประกอบร่างสร้างตัวของเมืองขึ้นมานะครับ เรื่องเล่าพวกนี้มันจะเป็นเรื่องเล่าที่อาจจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องประวัติศาสตร์เรื่องอะไร แต่มันเป็นพลังนะครับที่ขับเคลื่อน วิถี ของเชียงรายนะครับ ซึ่งบางทีในท่านวิทยากรเนี่ยก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆที่แบบว่าเล็กๆน้อยๆหรือว่าแต่มันมีพลังนะครับ ที่เราอาจจะหลงลืมไปบ้างนะครับ แล้วก็บางเรื่องเล่าก็เป็นเรื่องที่ แบบว่าถือว่าเป็นพื้นที่ เป็นเรื่องเล่าเฉพาะของเมืองเชียงรายนะครับ แต่ยังไงก็ตามเรื่องเล่าทั้งหมดเนี่ยก็เชื่อมโยงไปสู่ลุ่มแม่น้ำโขงทั้งหมดนะครับ แล้วก็กระจายตัวไปสู่ เมืองต่างๆนะครับ ก็ถือว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าเชียงรายสไตล์นะครับนะฮะก็สำหรับของ การเรื่องเล่าอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จากท่าน พิธีกรได้แนะนำวิทยากรทั้งสองท่านไปแล้วนะครับ ผมเนี่ยก็ขอ ให้เข้าสู่ในการดำเนินการเลยนะครับ ผมจะขอเรียนเชิญท่าน ดร.แอนโทนี เออร์วินนะครับในการบรรยายเรื่อง แมงสี่หูห้าตานะครับ อันนี้ก็ได้คุยกันมาแล้วนะครับ ก็เรียนเชิญเลยครับท่านอาจารย์แอนโทนีครับ
ครับขอบคุณมากครับ ก็ <coughs> ผมจะเริ่มกับความขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณถึงอาจารย์พลวัฒน์แล้วก็พี่เจี๊ยบแล้วก็พี่อังกฤษที่ช่วยมาเสนอวิจัยวันนี้นะครับ แต่ว่าที่เชียงรายก็ต้องขอบคุณคนอื่นนะครับ ที่ช่วยผมมากในงานวิจัยของผมใน 15 ปีที่ผ่านมา ก็คือคนแรกก็คือคุณเบกกี้เวลเดนนะครับ แล้วก็อาจารย์ทรงเดช ท่านววชิรเมธี พระมหามงคล แล้วก็คนนี้อภิเชษฐ์ศิริชัยนะครับ ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ <coughs> อยากจะใช้โอกาสนี้เพื่อส่งระลึกถึง อาจารย์ที่รักที่เสียชีวิตที่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คืออาจารย์โอรพินซึบทมนะครับที่ช่วยผมมากใน วิจัยล่าสุดเกี่ยวกับพระวิษณุกรรมนะฮะก็3 ปีที่แล้ว แล้วก็มีโอกาสเมื่อนั้นก็เพื่อขอบคุณเขาแต่ว่าอยากจะใช้โอกาสนี้เพื่อระลึกถึงเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณ ผมดีใจมากนะฮะเพื่อมีโอกาสมาเสนอวิจัยเกี่ยวกับเรื่องแมงสีหูห้าตาวันนี้ เพราะว่าแมงสีหูห้าตาเป็นจุดแรกที่ให้ผมสนใจในเรื่องวัฒนธรรม ศาสนาประวัติศาสตร์ พุทธศิลป์ต่างๆ ที่เชียงรายนี่เอง เพราะว่าในปี 2550 ผมเข้ามาเชียงรายปีแรกนะครับ แล้วก็เช่าบ้านใกล้ๆวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว แล้วก็ผมจะขึ้นดอยบ่อยๆนะครับไปชมวัด แล้วก็ เห็น สัตว์ประหลาดนี่ แล้วก็ผมไม่รู้ก็นี่คืออะไรอ่ะ แต่ค่อยๆถามคนว่าแมงสีหูห้าตาคืออะไรแล้วก็ขอเล่าเรื่องแล้วเขา ผมจะถามเขาว่าแล้วก็เขาจะหัวเราะเพราะว่าเขา คิดว่าอันนี้เป็นเรื่องแปลกที่เชียงรายแล้วก็รู้ว่าก็มีถ้ำอยู่ แต่ผม ความสนใจยัง ไม่ถึงยังไม่ชนะยังไม่รู้ทั้งหมดแล้วก็ผมเอาเอกสารออกจากวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วแล้วก็กลับสหรัฐ เริ่มเรียนปริญญาโทปริญญาเอก เป้าหมายก็คือผมจะแปลเรื่องนี้ แล้วก็จะเขียนเรื่องนี้ประวัตินะฮะอันนั้น15 ปีที่แล้ว เอกสารนี้แมงสีหัวห้าตากินถ่านไฟแดงขี่เป็นทองคำอาศัยอยู่ในถ้ำโดยเขาควาย ผมเอาเอกสารนี้ให้อาจารย์สอนภาษาไทยถามว่า ช่วยแปลได้หน่อยครับอาจารย์เขาบอกว่านี่ เรื่องนี้ก็คืออะไรมันแปลกมาก แต่ว่า15 ปีที่ผ่านมาก็ผมสู้ตลอดเรียนภาษาไทยเรียนอ่านออกเรียนการแปลแล้วก็ นึกว่า มีเรื่องน่าสนใจที่จะเสนอวันนี้ หัวข้อที่ผมจะพูดถึงก็คือเนี่ยประวัติศาสตร์ของเรื่องแมงสีหัวห้าตาที่เมืองเชียงราย แล้วก็ผมจะสรุปเรื่องแมงสีหัวห้าตาด้วยกับ ภาพประกอบของศิลปินเชียงรายสองคนนะครับ หลังจากนั้นผมจะอธิบายเรื่องตามแนวคิดเป็นชาดกพื้นบ้าน ชาดกพื้นบ้านของเชียงรายหรือ ของ อาณาจักรล้านนาใช่ไหมอ่ะแล้วก็เชียงรายเป็นจุดหนึ่งเป็นจุดกลางใน เขตวัฒนธรรมหรือเราเรียกว่าได้เป็นวัฒนธรรมอาณาจักร ใช่ไหมอ่ะ ที่เป็นช่วงนี้ในปัจจุบันเป็นประเทศสี่ประเทศใช่ไหมแต่สมัยก่อน ก็ไม่เล่าว่าก็เป็นประเทศ ก็จะเล่าว่าเป็นพระราชอาณาจักรได้ไหมก็ผมไม่รู้แต่ว่าเป็นเขตอาณาจักรเขตวัฒนธรรม ของคนที่มีภาษาวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ ร่วมด้วยกัน เรื่องแมงสีหูห้าตา เราจะเจอในเขตวัฒนธรรมนี้ได้ แล้วก็เมื่อคนจะอพยพไปปลูกบ้านในเมืองใหม่เขาจะเอาเรื่องนี้มาด้วยนะครับ ดอนไปเนี่ยอาจารย์สุดเดนก็แล้วก็อาจารย์อภิชิตก็จะพูดถึงเรื่องพระเจ้าเลียบโลกตำนานพระเจ้าเลียบโลกแล้วก็เราต้องเข้าใจว่าตำนานเรื่องเล่าเป็นสิ่งที่เลียบโลกด้วยเมื่อคนจะไปย้ายบ้าน หรือคนทุกเกณฑ์ต้องไปบุกบ้านในเมืองร้างเขาเอาเรื่องเล่ามาด้วย เพราะฉะนั้นตำนานเป็นสิ่งที่เลียบโลกเหมือนกันนะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่เราเจอเรื่องแมงสีหูฮาตาที่เชียงใหม่น่านเชียงรายแล้วก็พระครู คันธิพลธรเป็นเรื่องรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเคยได้ยินเรื่องแมงสีหูฮาตาเมื่อท่านไปขึ้นเชียงตุง แล้วก็เนื้อกว่านั้นไกลกว่านั้นอาจารย์วสันต์พัญญแก้วที่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เคยได้ยินเรื่องแมงสีหูฮาตาเมื่อท่านไปทำวิจัยที่12ปันนาในชุมชนไตลื้อ โอเค เจอแมงสีหูฮาตาที่12ปันนาได้เชียงตุงได้เชียงใหม่ได้น่าน ลำปางลำปูนได้แต่ช่วงนี้เชียงรายเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับแมงสีหูฮาตาใช่ไหมอ่ะอันนี้เป็นรูปแมงสีหูฮาตาที่ผมเจอในเชียงรายใช่ไหมไปไหนก็ได้ไปวัดหรือเป็นกราฟฟิตี้ก็ได้หรือในร้านนวดก็จะเจอภาพรูปภาพของแมงสีหูฮาตา ในปัจจุบันแมงสีหูฮาตามันดังขึ้นเพราะว่าศิลปินคนคนหนึ่ง พจวรรณ พันจินดาคือปอย เอาแมงสีหูฮาตานี่ <laughs> ปอยเนี่ยเอาแมงสีหูฮาตาเป็นสัญลักษณ์ของเชียงไฮ้เกมใช่ไหมประมาณอะไร5 ปีที่แล้วใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นโอ้โหแมงสีหูฮาตามันดังมากใช่ไหมศิลปินทุกคนก็ต้องวาดรูปเกี่ยวกับแมงสีหูฮาตาที่เชียงรายแล้วก็มีงานเสนอ งานแสดงของนั่นอ่ะ แล้ว ผมเขียนด้วยนะครับในที่บันทึกแล้วก็ผมโชว์ให้ทุกคนเทียบฝีมือของแอนโทนีกับปอยก็คืออะไรใช่ไหมอ่ะ แล้วก็มีขบวนสนุกสนานด้วยที่มีเขาสร้างอะไร float ไม่รู้กับภาษาไทยในเรียกว่าอะไรเป็น float แล้วก็มีขบวนงานสนุกสนานมากดูม่วนม่วนมากอ่ะแล้วก็ปีหน้าในปีนาเล่ก็น่าจะมีนี่ด้วยอ่ะเพื่อให้เป็นแบบประทับใจของคนต่างชาติที่มาใช่ไหมอ่ะ โอเคช่วงนี้แมงสีว่าแต่มันดังมาก แต่นั้นเริ่มที่ไหนนะฮะจริงๆเริ่มที่บนดอยดอยเขาควายในเชียงรายนะครับกับรูปนี้ที่สร้างด้วย ครูบาสองคนคือครูบาคำล่าสังวโรกับครูบาอินถาสุทันโต เขาเรียกว่าเป็นคู่บารมีเชียงรายใช่ไหมอ่ะเขาสร้างแล้วก็บูรณะวัด20 กว่าแห่งแล้วก็สำคัญมากที่เชียงรายแล้วก็เชียงคำด้วยนะครับ เขาเริ่มบูรณะวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วในปี 2501 ถึง 2511 แล้วก็หลังจากนั้นก็เขาบูรณะเลยๆนะครับ เมื่อนั้น เขาสร้างรูปของแมงสีหูฮาตาอยู่ที่ยังอยู่บนดอยนะก็มีรูปอื่นด้วยแต่อันนี้เป็น รูปแรกไม่รู้ก็เห็นออกหรือเปล่าก็มันแสงไม่ค่อยดีนะฮะ ในการบูรณะวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วนั้นเขา ผลิตหนังสือออกเป็นเล่มหนึ่ง ชื่อว่าประวัติพระธาตุดอยเขาควายแก้วและแมงสีหูฮาตาอันนี้ในปี2511ใช่ไหมอ่ะ2511เขาเขียนเป็นอะไรเป็นข้าวใช่ไหมอ่ะเป็นข้าวที่เล่าเรื่อง เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วครูบาสนอง เขาชัวร์ประมาณ 80% คราวนี้ เขียนของเป็นงานเขียนของคนคนหนึ่งชื่อว่านายมหาสุทัศน์ ที่เคยบวชเป็นพระแล้วก็เป็นลูกศิษย์ครูบาคำล่า นายมหาสุทัศน์เคยไปที่วัดปะอ้อดอนชัย เพื่อเก็บข้อมูลแล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับแมงสีหูฮาตาทำไมท่านไปวัดปะอ้อดอนชัยเพราะว่าที่นู่นมีใบลานที่เล่าเรื่อง แมงสีหูฮาตาอยู่ แล้วก็ใบลานนั้นอ่ะเขียนในปี 2480 แต่ว่าเป็นเรื่องสั้นๆสั้นมากอ่ะไม่ยาวเท่าไหร่นะฮะ แต่ครูบาสนองบอกว่าชัดเจนไม่ชัวร์ 100% นายมหาสุทัศน์เป็นคนที่เขียนเรื่องนี้จริงๆเราไม่รู้ใครเป็นคนที่เขียนบางคนบอกว่าเป็นครูบาคำล่าที่เขียนเอง แต่ผม อ่านแล้วก็คิดว่าไม่ใช่ เราไม่แน่ใจ โอเค หลังจากนั้น <coughs> มีเวอร์ชันมีฉบับหลายฉบับที่คนมาผลิตออก ที่เชียงใหม่ก็มี ที่ดอยเขาควายก็มีแล้วก็ทำพระที่ตรงข้ามแม่น้ำนี่เองอ่ะเขามีฉบับของทำพระด้วย มีฉบับซอแล้วก็ที่วัดฟังหมิ่น เรื่องล่าสุด มีคนคนหนึ่งชื่อว่า อาจารย์สนองไม่ใช่ครูบาสนองเด่นแต่ละคนอาจารย์สนองเป็นคนที่แปลเข้าเป็นภาษากลางใช่ไหมอ่ะแปลเข้าเมืองเป็นภาษากลางเพื่อให้คนแบบนี้อ่านออกเป็น แล้วก็ผมแปลเรื่องนี้ในดุษฎีนิพนธ์ผมอ่ะแล้วก็วันนี้ก็ผมจะใช้ฉบับนี้เพื่อสรุป เรื่องจากฉบับนี้สำหรับเรา โอเค เรื่องแมงสีว่าแต่มันยาวหน่อยใช่ไหมอ่ะแต่เริ่มกับคนหนึ่งชื่อว่าทุกตะเกิดมาทุกตะก็คือเป็นแม่แปบไม่ใช่เป็นชื่อเป็นแม่แปบ ของคนในตำนานในทางเหนือทุกตะก็เป็นลูกจนไม่มีเงินไม่มีใครดูแลใช่ไหมอ่ะแล้วก็พ่อ ทุกตะก่อนเสียชีวิตบอกว่าหลังจากพ่อเสียชีวิต เอาหัวผม ก็ไปดึงด้วย เชือกใช่ไหมอ่ะแล้วก็เดินในป่าแล้วก็จุดที่หัวผมติด เอาไปสร้างแบบ สิ่งที่จะจับสัตว์ แล้วก็พอดีหัวพ่อติดอยู่ในปากถ้ำที่ดอยเขาควาย โอเคตุ๊กตา สร้างที่จับสัตว์แล้วก็เจอสัตว์ประหลาด คือแมงสีหูห้าตาแมงสีหูห้าตาเป็นสำคัญมากแล้วก็ เพราะว่าท่านกินไฟแดงแล้วก็ ถ่ายออกเป็นทองคำ โอเค ตุ๊กตาเก็บทองคำนั้นเยอะแล้วก็เก็บเก็บเก็บคอยเก็บคอยเก็บแล้วก็เพราะฉะนั้นก็เขามีทองคำเยอะมากแต่ไม่ได้ใช้ เก็บไว้อย่างเดียว ทึ่ง เรื่องอื่นก็คือกษัตริย์ของเมืองนี้ ในตำนานเรียกว่าเป็นพันธุนครใช่ไหมอ่ะแล้วก็กษัตริย์ชื่อว่าพญาพันธุ มีอะไรลูกสาวคนหนึ่งเป็นอะไรอ่ะเป็นเจ้าหญิงใช่ไหมอ่ะ ชื่อศรีโสภา ศรีโสภาเป็นสวยมากทุกคนอยากแต่งงานกับเขา แต่ว่าพญาพันธุบอกว่า ต้องมีคนพิเศษที่จะมาแต่งงานกับลูกสาวผมอ่ะ คนที่จะแต่งงานกับลูกสาวผมต้องสร้างอะไรรางน้ำทำด้วยทองคำ100%ทุกคนก็ เสียใจมากเพราะว่าใครๆก็มีทองคำ ที่จะให้เราสร้างสิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้ ใครคือทุกตะเพราะว่าเขามีแมงสีหัวตายอยู่ที่ถ่ายออกทุกวันใช่ไหมอ่ะทุกทองคำก็มา โอเค แล้วไม่รู้ก็จะเห็นนี้ไม่ได้นะฮะ ปุ๊บตุ๊กตาสร้างเลยมีกลุ่มจินห่อลงมาเชียงราย ช่วยเขาสร้างเป็นช่างช่วยเขาสร้างรางน้ำแล้วก็เขาได้งานกับ ศรีโสภาได้ หลังจากนั้น กษัตริย์ ของพันธุนครพญาพันธุ อยากเจอมีแมงสีหัวตาอยู่ในวังของเขาแต่แมงสีหัวตานี่ออกเลยเข้าถ้ำนั้นที่โดยเขาควายแก้วแล้วก็กษัตริย์พญาพันธุไปนี่ตามเพื่อจับเขาเข้าในถ้ำเลยแล้วก็ทำปิดเลย ปิดแล้วก็เขาออกไม่ได้ โอเคพญาพันธุก็ตัดสินใจว่าเอ้ย หลายวันก็อยู่ในถ้ำนี้ออกไม่ได้ ตายแน่ <laughs> ตายแน่ ผม <laughs> โอเค <laughs> ผมอยากจะเห็นรูปทรงของพระราชนีของผม อีกครั้งหนึ่งก่อนจะตายใช่ไหมอ่ะแล้ว
คือตรงนี้ต้องขออนุญาตเสริมนิดนึงครับ
ครับครับครับ
ชาวต่างชาติอาจจะไม่สะดวกอธิบายนะครับ เพราะว่า มันเป็นเรื่องของความลามกนิดนึงนะครับ เจ้าเมืองคนนี้ครับเขามีเมียอยู่7คนนะครับ แล้วก็ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาติดอยู่ในถ้ำเขาบอกต้องตายแน่เลยก่อนตายเนี่ยฉันขออยู่อย่างนึงได้ไหมเมีย7คนเนี่ยใครจะมาโชว์ อันนั้นน่ะ โชว์ตรงนั้นน่ะให้ฉันเห็นได้บ้าง เมียคนที่1 ถึง 6ตายไปเถอะฉันอายพวกทหารอายข้าราชบริพารฉันไม่เอาหรอกนะครับ เมียคนสุดท้ายนะครับก็เปิดผ้าถุงถลกผ้าถุงขึ้นมาให้เห็นนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับว่าทำไมผู้ชายถึงรักเมียน้อยที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าอาจจะขอเสริมตรงนี้ครับชาวต่างชาติอาจจะไม่สะดวกนะครับก็ต่อเลยนะครับ
ก็ไม่สะดวกก็เป็นเรื่องที่จะอธิบายยากในภาษาเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อธิบายชัดเจนได้นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องแบบ โอเคแต่ว่าอยู่เริ่มสิ่งสำคัญมากนะครับเมื่อ พระราชนีนั่นกับเมียน้อยอ่ะให้เขาดู นั้นอ่ะใช่ไหมอ่ะปากถ้ำเริ่มหัวเราะ เปิดใช่ไหมแล้วก็เปิดปิดเปิดปิดเพราะว่าถ้ำหัวเราะเองแล้วก็เมื่อถ้ำปากถ้ำก็เปิดกษัตริย์นั้นก็หนีออกเลยหนีออกจากถ้ำใช่ไหมอ่ะ อันนี้เป็นจุดสำคัญมาก โอเค ต่อไป ทุกตะ ได้เป็นกษัตริย์แล้ว แต่ว่าเขาคิดถึงแมงสีหูฮาตาเป็นเพื่อนกันนานๆแต่ไม่ได้เจอนานเพราะว่าแมงสีหูฮาตาเข้าไปถ้ำแล้วก็ไม่ได้ออกใช่ไหม วันหนึ่งเขาไปเสด็จไปดูบริเวณโดยเขาควายแก้วเพื่อเจอแมงสีหูฮาตาอีกเพราะว่าเป็นเพื่อนเก่า ไม่ได้เจอ แต่เจอเป็นคู่สองคน คนเฒ่าคนแก่ ที่บอกกษัตริย์นี้ตุ๊กตาว่าเรา ทำเกษตรแล้วก็เจอเขาควายแก้ว ในดิน ครั้งแรกคิดว่าเป็นเขาควายธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเขาขัดดินออกเห็นว่าเป็นแก้วเลย เขาบอกว่า เป็นเขาของควายเปลือก ควายเผือกนี่เป็นพระโพธิสัตว์ของ พระพุทธเจ้าโคตมะที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่โอเค ทุกตะกษัตริย์นั้นเอาเขาควายแก้วนั้น เอาไปบรรจุในพระธาตุที่เข้าสร้างบนดอยเขาควายแก้วใช่ไหม แล้วก็มีพระอรหันต์องค์หนึ่งเสด็จมาเอาอะไร นิ้วก้อย ใน มือซ้ายของพระพุทธเจ้า เป็นสารีริกธาตุที่จะบรรจุในพระธาตุนั้นด้วยนะครับ โอเค เช่นในพระธาตุโดยเขาควายแก้วใน เรื่องเล่าเนี่ยก็มีเขาควายแก้ว เป็นของของพระโพธิสัตว์ของพระโคตมะพระพุทธเจ้าโคตมะแล้วก็ มีสารีริกธาตุด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ให้เราบอกว่า ตำนานหรือเรื่องเล่านี่เป็นชาดกเพื่อนบ้านเพราะว่าเล่าเรื่องของพระพุทธเจ้า ในอดีตชาติ แต่เป็นเพื่อนบ้านด้วยเพราะว่า ข้าวควายแก้ว ควายเผือกนั่นเป็นพระโพธิสัตว์ของพระพุทธเจ้าโคตมะ แล้วก็ในฉบับ แมงสีหูหาตาบางฉบับบอกว่าทุกตะเป็นพระโพธิสัตว์ของ พระเจ้าอริยเมตไตร โอเค แล้วก็อีกฉบับก็บอกว่าแมงสีหูหาตานั่น จริงๆเป็นพระอินทร์ ที่ลงมาโลกเพื่อช่วยทุกตะ โอเค ต้องบอกว่า ฉบับแต่ละฉบับไม่เหมือนกันเลย ฉบับที่โดยเขาควายบอกว่าแมงสีหูหาตาเป็นพระอินทร์ แต่ว่าถ้าทำพระฉบับทำพระไม่ได้บอกนั้นเลย ทำพระบอกว่าพระอินทร์ลงมาเพื่อสร้างบันได ทองคำไม่ใช่เป็นรางน้ำ แล้วก็เอ้ยอันนี้แปลก ที่ฉบับโดยเขาควายบอกว่าถ้ำในเรื่องก็คือถ้ำ ในโดยเขาควายแต่ที่ทำพระนี่เองบอกว่าถ้ำเป็นถ้ำที่ ทำพระไม่ใช่โดยเขาควาย แล้วผมงงอ่ะเชียงรายเป็นเมืองเล็กแล้วก็วัดนี้เป็นห่างกันไม่ไกลประมาณอะไร10 กิโลนั่นเองแล้วก็มีเวอร์ชันมีฉบับต่างๆอ่ะตั้งแต่แล้วก็ผมเห็นว่า อะไรอ่ะ ความแตกต่างนั่นให้เรารู้ว่า ตำนานเป็นสิ่งที่เลียบโลกได้ที่คนจะเปลี่ยนได้เมื่อไปอาศัยอยู่ที่สถานที่ใหม่เขาจะเปลี่ยนตำนานเปลี่ยนเรื่องเพื่อเชื่อมเขาอยู่ในสถานที่ใหม่ที่เขาไปปลูกบ้านใหม่ใช่ไหม แล้วก็วันหนึ่งผมไปสัมภาษณ์กับอาจารย์สนองคนที่แปลเข้า ถามว่า อะไรเป็นถามของ เรื่องเล่าแมงสีหูหาตา ถ้ำที่โดยเขาควายแก้วหรือถ้ำที่ ทำพระอาจารย์สนองตอบว่าเป็นทางสองก็ได้ไอ้กับผมเฮ้ยงงเลยทองสองก็ได้สองถามกันทางสองก็ได้ได้ยังไงอ่ะ เขาอธิบายว่าเพราะว่า ได้ดินของเชียงรายถ้ำทุกถ้ำ เชื่อมกันอยู่ เนี่ยนี่เป็นความเชื่อของคนเชียงรายที่ได้ดินถ้าเข้าถ้ำนี้ออกถ้ำนู่นได้ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นอะไรเป็นเขตของพญานาคหรืออะไรที่ให้เขาเดินทางแล้วก็แมงสีว่าต่อเข้าไปทำพระได้แล้วก็ออกจาก วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วได้ โอเค อันนี้เป็นธรรม ในเรื่องเล่า แต่ในเล่าเรื่องในการเล่าเรื่องมีอีกถ้ำหนึ่งที่เกิดมา ถ้ำนั้นเป็นถ้ำเป็นสัญลักษณ์นะครับ วันหนึ่งผมไปวัดป่าไฟนะครับไปวัดป่าไฟแล้วก็ไปสัมภาษณ์คนเกี่ยวกับเรื่องแมงสีวาตามีกลุ่มแม่อุ้ยแม่คนแก่คนเฒ่าคนแก่นะฮะที่ เป็นอะไรเป็นศรัทธาของวัดนั้นอ่ะแล้วก็ผมเริ่มถามคำถามเกี่ยวกับแมงสีวาตาเป็นคำถามประจำของวิจัยผม แล้วเขาดีใจมากที่ผมรู้แมงสีวาตา แล้วก็กลุ่มนี้ เริ่มเล่าเรื่องแล้วก็มีคนคนหนึ่งที่มันแบบ อะไรอะชิกี้หน่อย <laughs> แล้วเขาบอกว่า ยูรู้เรื่องของอะไรราชนีนั่งอะราชนีที่ ให้เขาดูแล้วก็เขาเริ่มเล่าเรื่องเนี่ยโอเคเมื่อถึงเรื่อง ปากของถ้ำจะปิดเปิดเพราะว่าหัวเราะ ปากของคนนี้ที่เล่าเรื่องเริ่มหัวเราะเหมือนกัน เปิดปิดเปิดปิดหัวเราะ ในช่วงนั้นผมเห็นว่าถ้ำในเรื่องเล่าเนี่ย เปลี่ยนเป็นปากของคนที่เล่าเรื่องให้ผมฟัง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกับเรื่องเล่ามีความสามารถ รู้ตัวเองได้ เมื่อเราเล่าเรื่อง ที่เรา เล่าอ่ะให้คนรู้อ่ะ เหมือนกับมีสมองเองอ่ะ แล้วก็เป็นแบบอะไร ช่วยนะ การวิเคราะห์ อภิมานตนเอง <laughs> ผมเขียนเนี่ยเป็นการวิเคราะห์อภิมานตนเอง
อนุมาน
อนุมาน
อภิใหญ่อนุน้อยครับอนุมาน
<laughs> ขอโทษ
ใช่ก็จินตนาการเป็นมโนทัศน์มโนภาพของคนเล่าเองครับ
ครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็ถ้ำ มีในเรื่องเล่า แต่ปากของคนเล่าเรื่อง เป็นถ้ำก็ได้ให้เราเชื่อมโยง กับทุกคนที่เล่าเรื่องนี้เหมือนกับถ้ำทุกถ้ำก็เชื่อมโยงใต้ดินของท้องถิ่นเชียงราย เพื่อจบนะครับ ผมรู้หลังจากนี้ก็จะมีคำถามใช่ไหมแต่ผมมีคำถามเองที่อยากจะถามคนเชียงรายหรือคนจาก ต่างเมืองที่เอามาที่เนี่ยผมอยากจะถามว่า สมบัติของเรื่องแมงสีหูห้าตาคืออะไร แล้วก็
คุณค่าครับ
คนค่าใช่
คุณค่าใช่ครับ
คนค่าแต่ผมชอบคำว่าสมบัติ <laughs> คุณค่าก็คืออะไรเพราะว่าสมบัติก็คือในทองคำ ที่แมงสีวตาทายออกใช่ไหมอ่ะทองคำนั้นโอเค หลายคนเชื่อว่าเจอทองคำในดินนะนี่เป็นขี้ของแมงสีวตาเขาเชื่อแต่อีกชั้นหนึ่ง ทองคำนั้นเป็นสัญลักษณ์ ผมอยากจะถามคนว่าเป็นสัญลักษณ์ ของอะไร ครับ
เป็นคำถามที่ยากมาก
ครับจบ คำถามยากมากนี่ก็คือ
นะครับ
<laughs> เดี๋ยวให้คิดไปก่อนดีไหมครับคิดไปก่อน
ใช่ คิดไปก่อนครับ
เดี๋ยวค่อยมาตอบตอนท้ายในระหว่างนี้เพราะว่าต้องให้คนแบบนั่งคิดกันไป
ครับ
ก็ทางดร.แอนโทนีได้บรรยายไปถึงว่า ประเด็นเรื่องพลังของเรื่องเล่าเนี่ยนะครับมันเรื่องเล่าเนี่ยมันมีชีวิตนะครับแล้วพอมันอยู่ในตัวบุคคลเนี่ยมันก็จะมีชีวิตชีวาขึ้นมาตลอดเวลานะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็เราปรับปรุงแล้วก็มีพลังทางสังคมที่จะขับเคลื่อน ชุมชนวิถีชีวิตทางวัฒนธรรมต่างๆนะครับแล้วก็แมงสี่หูห้าตาเนี่ยกลายเป็นเรียกว่าอยู่ในเขตวัฒนธรรมนะครับเราจะบอกว่าเป็นยกเป็นของคนนั้นคนนี้ไม่ได้แต่ว่าจริงๆเขตวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเชียงรายเองก็อยู่ในการเชื่อมโยงของ เมืองต่างๆทั่วในล้านนารวมถึง12ปันนาแล้วก็รัฐฉานด้วยนะครับอันนี้ก็ เรียกว่ากำลังจะบอกว่าแมงสี่หูห้าตาเลียบโลกอะไรประมาณนี้นะครับคือไปอยู่ทุกที่นะครับเรียบไปอยู่ทุกที่โลกโดยเฉพาะเรื่องประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้ำทั้งหมดในเชียงรายเนี่ยมันต่อเชื่อมโยงกันคือบางเรื่องเนี่ยบางทีเราเห็นว่าอยู่ข้างบน บนดินเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะ มันแยกกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสิ่งที่มองไม่เห็นคือมันเชื่อมกันผมก็คิดว่าเราควรจะต้องถอดรหัสเพื่อมอง ในสิ่งที่มองไม่เห็นอันนั้นด้วยอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทางดร.แอนโทนีได้ ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเรามาค่อยมาตอบคำถามว่า คุณค่าของเรื่องนี้คืออะไรกันนะครับนะฮะก็ลำดับต่อไป